สวัสดีครับเพื่อนๆ วันนี้ไทยก็จะมาสอนการติดตั้งเครื่องปริ้น HP สี่หนึ่งห้า ตัวนี้นะครับ จะเป็นยังไงก็ไปดูกันเลย ขั้นแรกนะครับให้เรานำหมึกมาเติมในแท้งหมึกก่อนนะครับ ก่อนที่จะเสียบปลั๊กเปิดเครื่องเนาะ ตัวนี้ก็จะเป็นหมึกดำ ก่อนจะเติมแล้วก็เปิดซีลด้านในออกก่อนนะครับ เปิดออกแบบง่ายๆเลยนะครับ พอเปิดเสร็จแล้วเราก็เอาไปเติมในแท้งหมึกได้เลยนะครับ เติมให้ตรงสีนะ นี่เลยครับ เปิดออกแล้วก็เติมลงไปในแท้งหมึกเลยครับ ตัวนี้นะครับมันก็จะมีรูตรงนี้นะครับ มันก็จะตรงกันพอเสียบลงไป มันก็จะลงล็อกพอดีนะครับ เพื่อนๆ หมึกก็จะไม่หกออกมานะครับ เติมแล้วเราให้เราเติมถึงขีดตรงนี้เลยนะครับ ที่เขามีบอกไว้ ถึงแล้วเราก็ดึงออกนะครับ หมึกก็จะไม่หกเลยนะครับ เพื่อนๆ ทีนี้เราก็เติมให้ครบทุกสีเลยนะครับ เพื่อนๆ ทั้งสีฟ้า สีแดง หรือสีชมพูเนี่ย แล้วก็สีเหลืองนะครับ เติมเสร็จแล้วก็ปิดฝาไว้ปกติเลยนะครับ เพื่อนๆ พอเราเติมหมึกเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ เราก็จะมาแกะตรงสีฟ้าๆตรงนี้ออกเลยนะครับ เพื่อนๆนะครับ แกะออกเลยนะครับ พอแกะออกเรียบร้อยแล้วนะครับ เพื่อนๆ ให้เพื่อนๆเสียบปลั๊กเลยนะครับ แล้วเราก็กดเปิดเครื่องนะครับ แล้วก็เครื่องมันก็จะทำงานให้ตัวนี้มาอยู่ตรงกลางนะครับ แล้วก็บิดตัวไอ้สีส้มๆออกให้หมดเลยนะครับ พอแกะออกแล้วนะครับ เราจะมานำตลับหมึกนะครับ ลงไปใส่ในสองช่องตรงนั้นนะครับ ก็แกะไอ้สีส้มออก แล้วก็ลอกสติกเกอร์ออกเลยนะครับ ระวังอย่าให้มือไปโดนตรงเซ็นเซอร์ตรงนั้นนะครับ แล้วก็ใส่ลงไปให้ตรงล็อกเลยนะครับ ใส่ทั้งสีแล้วก็ตลับหมึกสีดำเลยนะครับ พอใส่เสร็จแล้วก็ให้เรากดสีฟ้าๆลงมาหนึ่งครั้งนะครับ ก็จะเสร็จแล้วก็ปิดกลับเข้าไปนะครับ เครื่องมันก็จะทำงานของมันเลยนะครับ ทีนี้เราก็จะมาเปิดช่องใส่กระดาษนะครับ แล้วก็จะเลื่อนตรงสีฟ้าๆไปทางซ้ายมือสุดเลยนะครับ แล้วก็นำกระดาษ เอ สี่ เข้าไปวางนะครับ แล้วก็เปิดฐานรองกระดาษออกมานะครับเพื่อนๆ ทีนี้ก็ให้เรามากดปุ่มตรงนี้เลยนะครับ กดค้างไว้สามวิให้จากตัว P เป็นตัว A นะครับ ทีนี้เครื่องก็จะปริ้นกระดาษ test ออกมาให้เรานะครับเพื่อนๆ ตัวนี้ก็จะเป็นกระดาษ test นะครับเพื่อนๆ พอได้ตัวนี้แล้วก็ให้เพื่อนๆนำกระดาษตัวนี้นะครับ ไปวางไว้บนที่สแกนนะครับ ก็จะสแกนสีออกมาอีกหนึ่งครั้งนะครับ เครื่องก็จะปริ้นกระดาษ test ออกมาให้เราอีกครั้งนะครับ ตัวนี้ก็จะเป็นอันเสร็จแล้วนะครับ จากตัว A นะครับ ก็จะก็จะกลายเป็นเลขศูนย์นะครับ ก็คือเครื่องพร้อมใช้งานแล้วนะครับ นี่เลยครับ กดตรงสแกนสีตรงนี้เลยนะครับหนึ่งครั้ง พอมันปริ้นออกมาแล้วจากตัว A ก็จะกลายเป็นเลขศูนย์นะครับ ก็คือพร้อมใช้งานแล้วนะครับเพื่อนๆ นี่เลยครับ เครื่องของเราก็พร้อมใช้งานแล้วครับ เครื่องปริ้นตัวนี้นะครับ สามารถปริ้นผ่านมือถือได้ด้วยนะครับเพื่อนๆ เดี๋ยวยังไงถ้าเพื่อนๆอยากรู้วิธีการเชื่อมต่อเครื่องปริ้นตัวนี้กับมือถือก็คอมเมนต์มาสอบถามกันได้เลยนะครับ แล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้ไทด์ด้วยนะ สำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับ บ๊ายบาย